ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่สะพานประชาร่วมรัฐพัฒนานะครับ ซึ่งบริเวณนี้จะเป็นบริเวณพื้นที่ในการสัญจรไปพื้นที่ตำบลไหล่น่าน ซึ่งจากการเห็นจากสภาพอากาศด้านหลังหรือว่าสภาพน้ำนะครับ ก็เป็นพื้นที่รับน้ำจากอำเภอเชียงกลางอำเภอปัวอำเภอท่าวังผาพอมาถึงจุดนี้ก็จะเป็นพื้นที่รับน้ำของจังหวัดน่านนะครับ ก็จะไหลไปสู่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ จากการที่สังเกตบริเวณด้านหลังนี้นะครับ ปริมาณน้ำยังคงที่อยู่ แล้วก็การเตรียมตัวของประชาชนในพื้นที่นะครับ ก็มีการติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับ หลายหลังคาครัวเรือนนะครับ ในตอนนี้ก็มีการเก็บของขึ้นที่สูงกันบ้าง แต่ทั้งนี้นะครับหน่วยงานภาครัฐก็มีการเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นการสูบน้ำซึ่งสามารถเห็นได้จากการ อยู่ด้านหลังของผมนะครับ ก็มีการสูบน้ำแล้วก็มีการเตรียมกระสอบทรายต่างๆนะครับ เพื่อให้ความช่วยเหลือกับประชาชนในพื้นที่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ จากการที่ปริมาณน้ำในบริเวณนี้เพิ่มขึ้น ซึ่งได้รับผลกระทบจาก พายุมู่หลานนะครับ ซึ่งมีฝนตกตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาคมเป็นต้นมาจนถึงวันนี้ ก็ยังมีอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับ ซึ่งผลกระทบตรงนี้ก็เกิดจากพายุมู่หลานนะครับ ในการเตรียมความพร้อมในพื้นที่อำเภอเวียงสาปริมาณน้ำก็ยังคงที่อยู่อย่างที่ผมได้พูดไปข้างต้นนะครับ ซึ่งในตอนนี้จากที่เห็นบริเวณด้านหลังนะครับ ก็ มีการเตรียมความพร้อมจากหน่วยงานภาครัฐ จากภาคประชาชนก็ขอให้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าสภาพอากาศที่เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ วันที่ 13 สิงหาคม 2565 ก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับก็ขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด แล้วก็ติดตามสภาพอากาศกันด้วยนะครับ